วันนี้เราจะไปที่ไหนครับ
ที่ แกะดำ
แกะดำอะไรนะ
แกะดำอะไร
แกะดำแลนด์
แกะดำเลย
พร้อมหรือยัง
พร้อมแล้วบอก
ไปกันเลย อธิ แมงมุมจะไปกับเราด้วย ให้ไปไหม นี่ไง
แล้ว
ถึงแล้วเหรอ ไหนตรงไหน
นี่
ไหน เอาถึงหรือยัง
ถึงแล้ว
โอ้ถึงแล้วแกะดำแล
ดูที่บนตึก
นด์ อยู่ที่บนตึกมีแกะด้วยนะคะ โอ้เข้าไปแล้
จอดรถไม่ได้
ว
จอดไกลนี่
จะมีที่จอดไหม
จอดนี่ก่อน
อุ้ย
อันนั้นอะไร
อีทางช่อง
มีถังทองด้วยเหรอ โอ้โห
มีอีก
ตรงนี้ก็จะเป็นสวนนะคะ
มีอีก
มีอีกตรงนี้อะไร
อันนี้ไหม
แกะดำ
แกะดำใช่แล้
ลงก่อนไหม
ว แกะดำใช่แล้วครับ นี่ ตอนนี้เรามาถึงแกะดำแลนด์แล้ว มีหลายโซนนะคะมีป้อนแกะ ป้อนนมแกะ มีร้านอาหารมีป้อนแตงกวากวางมีสนามเด็กเล่นป้อนนมหมูห้องน้ำป้อนแครอท ให้กระต่ายกับหนูแกสบี้มีเรือถีบเรือพายแล้วก็ให้อาหารปลา ไปชมบรรยากาศกันเลย นี่โอ้อันนี้เป็นโซนร้านอาหารนะคะแล้วก็มีสระน้ำ มีพายเรือด้วย บรรยากาศสวยงาม นี่ชมวิวชมวิว นี่บรรยากาศดีมากตอนนี้เรามาช่วงกลางวันนะคะ เอามีเรือหงส์ด้วย มีน้ำพุนะครับมีเรือเป็ดเรือพายเป็นแกะดำแลนด์บรรยากาศสวยงามให้อาหารปลาขวดละยี่สิบบาท นี่แล้วก็ตรงนี้ถ้าตอนเย็นน่าจะเป็นมีดนตรีด้วยนะคะ อ่าเดี๋ยวเราเข้าไปที่ร้านอาหารกันเลย พอเข้ามาในร้านนะคะ บรรยากาศสวยมากเลย ข้างบนเพดานสูงค่อนข้างโปร่ง แล้วก็ตกแต่งสวยงาม มีไวน์นะคะ มีมุมกาแฟ มีไอศกรีม นี่มีตู้ไอศกรีม หลากหลายรสชาติน่ากินมากๆ มีขนม แล้วก็มีกาแฟ ตรงนี้ก็จะมีมุมของเล่นให้เด็กนะคะ นี่มีกล่องกิจกรรม อันนี้เป็นโต๊ะฟุตบอล นี่ โต๊ะฟุตบอล อ๋อ เล่นยังไง โอ้นั่นไงฟุตบอล มีลูกฟุตบอลด้วย อ่า เราจะต้องเล่นเตะเตะนี่เราจะต้องเล่นหมุนหมุนใช่ หมุนหมุนแล้วก็เตะฟุตบอล อ้าวอาทิเออ นั่นแหละ เตะฟุตบอลเลย แล้วก็เข้าโก พอเข้าโกเสร็จก็จะ มีคะแนนให้ อ่า เล่นฟุตบอลกัน จะต้องเล่น โอ้โห ในร้านมีของเล่นให้ด้วย เป็นรถแกะขาไถ เอามาแล้วสั่งอาหารกันเลย กิจกรรมแสนสนุก นี่มีตุ๊กตาระบายสีด้วยนะ แล้วก็มีป้อนนมหมูนมแกะแครอท ให้กระต่ายแกสบี้ กวางเขากินแตงกวา แล้วก็ให้อาหารปลาอธิเอาอะไรครับ เอาอะไรครับ เอานม โอเค จะเอานมไปป้อนนะครับ เดี๋ยวมาม่าจ่ายตังก่อน อ้าว ให้คุณลุงเขาเปิดให้ อ่า โอเค เดี๋ยวมาจ่าย อ่า ขอบคุณครับ ตรงนี้ป้อนนมหมู มีน้องหมู ผู้น่ารัก โอ้ มีหมูตัวเล็กด้วย นี่ ขอกินหน่อย ขอกินหน่อย นี่ มีตัวอะไรอีก มีตัวอะไรอีก อ้าว ป้อนนมแกะ นมแกะ มีแกะดำ นี่เราเป็นแกะดำ และนี่เราเป็นแกะขาว แล้วก็แกะดำ วงต่อไปคืออะไร กวาง กวางป้อนแตงกวากับถั่วฝักยาว เอาแต่พี่กวางหลับ พี่กวางหลับ เด็กแอบมองกวางหลับ นี่ กวางเขาไม่กินเหรอ กวางเขาอิ่มแล้ววะจี
โอ้ยเขากิน
อ้าวเขากินอธิอยากให้อาหารกวางใช่ไหมครับ ให้เป้า เอ้ากวางเขากินอะไรอยู่ ให้อาหารกวางเป้า
วางเขาจะลงขึ้นมากินเหล้า
กินมั้ง เดี๋ยวต้องไปถามดูก่อน
นี่มัน มันดูด้วย
อะ ให้ใคร เอ้า
เมื่อกี้อยู่ไหนแล้ว
ยังเหลืออยู่ ให้หมูเลย เอานี่ ให้นมหมูกิน ให้หมูตัวเล็กบ้าง เอาเร็ว ให้หมูตัวเล็กบ้าง
นี่ เขียว
มันร้องเสียงดังใช่ไหม อ้าว ให้หมูกิน ให้หมูกิน อ่า ให้ตัวน้อยกิน ให้เยอะๆหน่อยสิ
ดูเลย
อ่ะ เอาให้แกะ ให้แกะ โอ้ พี่แกะ พี่แกะ โอ้โห มีหลายตัวเลย พี่แกะ นู่นอธิมีนม อ้าวเอานมให้แกะกิน อธิต้องเอียงขวดลงหน่อย นี่
อันนี้
อ้าว อ่า อธิต้องเอียงขวดลงนิดนึง นี่ ใช่ใช่ถูกต้อง ถูกต้อง อ้าว อธิให้พี่แกะกินนมแล้ว พี่แกะกินใหญ่เลย เอาให้อีกหน่อย เอา ขึ้นมาแล้ว ยังไง เอ้า เอ้า <laughs> ไม่น่ากลัวเขาน่ารัก ให้แกะสีดำบ้างเหรอ โอ้ นี่ไง กินด้วยคน กินด้วยคน ตอนนี้อธิจะไปให้อาหารกระต่ายแล้ว
เปิดดีกว่า
เปิดได้เลย ตอนนี้เราซื้อแครอทมาให้กระต่ายแล้วนะคะ โอ้โห แครอทกระต่ายน่ากินไหม น่ากิน
อากาศดีไหม
โอ้เอาให้กระต่ายเลย นี
เอากิน
่ กินนะจี เอาตัวนู้นเขาก็อยากกิน
มา
อ่ากินเลย
ตัวเล็กโดนเด้ง
ตัวเล็กเดี๋ยวโดนแย่งนะ
อาเป้า
เอาเปล่าเขากำลังเคี้ยวอยู่อ่ะจีเนี่ยนี่ เอ้า ล่วงล่วง เขากำลังเคี้ยวอยู่อธิตัวข้างหลังเขามาขอกิน นี่ตัวนี้เขามาขอกิน
อาเป้า
นี่ไง เขามาขอกินเนี่ย
บ้วนอะไรนะ
อ่าไม่ไม่ใช่ใบไม้ไม่ใช่ของกินเขาแครอทไงที่เราซื้อมานี่ไง
อาทิอยากเรื่องของ เรื่องกระต่าย
อ่ะ อยากเล่นของเล่นกระต่ายเอา เอาเอาของเล่นกระต่ายมาเล่นแล้วต้องเอาไปเล่นตรงไหนครับ อ๋อมีห่วงบาส มีห่วงบาสเกตบอล
เรื่องเรื่องเนี่ยของกระต่าย
อ๋อมันน่าจะไม่มีฐานเพราะว่ากดแล้วไม่มีเสียง อ้าวอธิครับกระต่ายตัวด้านหลังเขามาขอกินครับ อ้าววิ่งตามอธิไปแล้ว เห็นไหมมาขอกินตั้งหลายตัวเลย นี่
อร่อยไหมครับ
อร่อยไหมครับ
วันไหนครับ
นี่ตัวข้างหลังเนี่ยแหละเนี่ยอธิเขาเดินตามอธิเขายังไม่อิ่มนะ
ครับ นี่บ้านเขา
อันนั้นบ้านเขาเขาหลับอยู่แหละมั้ง
มา มา มา
เนี่ยตัวข้างหลังเนี่ยอธิ
กระต่ายมา มามา
โอ้โหนี่อธิเรียกกระต่าย
เดี๋ยวจะให้
อธินี่ไงเนี่ยเรียกเขาเขามาแล้วเนี่ย อันนั้นแหละ เอาเขาบอกเขายังไม่อิ่มเลย อร่อยจังเลยอร่อยจังเลยเนี่ยอร่อยจริงๆเลยมีอีกไหมมีอีกไหม มีอีกไหมเนี่ยขอกินหน่อยขอกินหน่อย ตรงนี้เป็นบ้านกระต่ายนะคะ เอาเจอเด็กอยู่ในบ้านกระต่าย
กระต่ายกินเป้า
กระต่ายกินเปล่าโอ้โห เป็นบ้านกระต่าย มีเยอะเลย ตรงนี้เป็นโซนสนามเด็กเล่น อธิอยากเล่นอะไรครับ มากระโดก โอเค ให้มาม่าขี่ฝั่งนี้แล้วเดี๋ยวอธิอยู่ฝั่งนั้นโอเค อ้าวเดี๋ยวมาม่าขี่ฝั่งนี้แล้วนะ วิว อันนี้เลย อ้าว ฮะ อันนี้เล
เห็นอันนี้หน่อยพ่อ
เอาไหนครับอันนู้นบ้างเปลี่ยนอันบ้างใช่ไหม อ่า
นี่ตัวอะไรเนี่ย
อันนั้นคือยีราฟ
อันนี้คือตัวอะไร
อันนี้น่าจะเป็นตัวอะไรเนี่ย หมาแคะหรือเปล่า โอ้ขี่ม้าแคะ นี่ ขี่ม้าแคะริมน้ำ ขี่ม้าแคะริมน้ำเลยฮิ ก๊อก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  ฮิ เอาทางไหนต่อ ฮิ
นี่ตัวอะไร
ตัวไหน โอ้นี่หมาบีเกิลหรือเปล่า หมาบีเกิล
เอ้า มันหมุนได้
ขี่หมาบีเกิล
มันหมุนได้
หูมันเหรอครับหูมันหมุนได้ใช่ไหม อาทิตย์แต่ตรงนี้แดดจังเลยร้อน very hot นี่ตรงนี้ก็จะมีสไลเดอร์นะคะมีขึ้นไปแล้วก็สไลเดอร์ลงมา มีชิงช้า แล้วก็มีที่ปีนเล่นสำหรับเด็กๆนะคะเป็นตะข่าย อ่า อาทิตย์ขึ้นเปล่า ขึ้นไปเปล่า นี่ปีนขึ้นไป บนอาคารแล้วก็ มีหมุนหมุนด้วย ไปนู่นแล้วเด็กไปขี่ ม้ากระดก ให้มาม่าขี่ด้วยเปล่า ให้มาม่าขี่ ฟิว อาทิตย์ลอย อาทิตย์ลอย อาทิตย์ลอยฟ้า อาทิตย์ลอยฟ้า
โอ้ดูสิ
อาทิตย์ลอยฟ้า ฟิว
อุ้ยดังให้ดงดง
เอาได้ตรงๆ ฟิวมันสุดๆ ฟิวลอยค้างไว้แล้ว
อุ้ย อยากให้อยากให้อยาก
เหรอครับ
ให้
เห็นมาเห็นมามาหรือเปล่า เอ้าส่งมามาเห็นมามาหรือเปล่า เห็นมามาหรือเปล่าคะ มามาอยู่นี่ ขับรถด้วย อ่า มาม่าอยู่นี่ โอ้ขับซิ่งใหญ่เลย ขับซิ่งแล้วมาส่อง ง่าย อ้าว อ่าแล้วตอนนี้เราเที่ยวที่ แกะดำแลนด์เรียบร้อยแล้วอาหารก็อร่อยมากเลยนะคะแล้วตอนนี้อธิเขาวิ่งมาตรงโซนที่เป็น ร้านกาแฟซึ่งมี น้องหมา น้องหมาใช่ไหมครับอธิ อันนี้คือถังทองหรือเปล่า ใช่เปล่าใช่ถังทองเปล่า เอาบีเกิลเหรออธิจะขี่บีเกิลเหรอครับ ร้อนนะจีขี่ไม่ได้มั้งมันร้อนเฮ้ เย่อะ
นี่มาแล้ว
เฮ้ อาปามาแล้วเราจะกลับบ้านกันแล้ว
กดติดตามให้อธิด้วยครับเพื่อเป็นกำลังใจให้อธิด้วย ขอบคุณครับ อุ้ย
เย้